แบบนะครับไอ้รายข้อที่มีมาเนี่ยก็อีกตัวนึงนะครับจากไหนที่เป็นประสงค์แจ้งนะครับอันนี้เป็นข้อที่จะส่งเข้าครับใช่มั้ยคิดมั้ยนะคนสาธารณสุขหรือว่าโรงพยาบาลครับ <coughs> ข้าวมัไก่ซึ่งเป็าวที่ยอดเยี่ยมยากทจะทด้นรชาติอร่อยยากที่จะทำ

นั่งแล้วนะอันนี้ไลฟ์สดแล้วใช่หไหมไลฟอันนีน้อไเหน็หนะก็่านก็อย <c oughs> ู <c oughs> ่บาเวทีนะใกล้ชิดมาก พร้อมไหมคะพร้อมไหมหมอพร้อมไหมคะก็สวัสดีพี่พี่ทุกคนนะคะบุษาว่าจะไม่ลองไห้แต่เริ่มก็ตามหมายที่เชิญเลยค่ะพี่เราสูญเสียเนาะก็ วันนี้ต้องขอโทษพี่ๆด้วยที่ไม่ได้ให้คำถามไม่ให้พี่ถามอะไรเลยก็ขอเริ่มเรื่องแบบกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายเนาะจริงๆนุ่นก็วางแผนกับสมิตเวสว่าจะผ่าคลอดวันที่24สี่มกลาที่ผ่านมาก็นุ่นไม่ได้ฝากคันที่สมิตเวสสุขุมวิทนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่พี่รู้กันว่านุ่นมีคลินิกเป็นของตัวเองเนาะ ที่ดูแลตั้งแต่ผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ปรึกษาผู้มีบุตรยากรวมไปถึงการฝากคันเพราะฉะนั้นนุ่นเลยเลือกที่จะฝากคันกับคลินิกตัวเองโดยมีคุณหมอณัฐเป็นผู้ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นส่วนเรื่องการฝากคันเป็นยังไงนุ่นขอโยนให้คุณหมอเป็นคนให้รายละเอียดแล้วกันเนาะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมนายแพทย์ณัฐเกียรติพิวัตสุนะครับ เป็นสูตินารีแพทย์นะครับอนุสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ครับผมเป็นแพทย์ที่ดูแลพี่นุ่นตั้งแต่ช่วงฝากครรภ์ครับที่ผ่านมามาโดยตลอดครับเพื่อเคารพสิทธิของผู้ป่วยนะครับและครอบครัวผมขออนุญ,ญาตเล่าในข้อเท็จจริงแล้วก็การดูแลตามมาตรฐานทางวิชาชีพนะครับตลอดเวลาที่ฝากครรภ์มาพี่นุ่นเป็น ผู้หญิงเก่งหนึ่งคนเลยครับที่มาฝากคันตามนัดอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ตลอดจะมากับพี่ลุยส์สกอตในทุกเดือนในช่วงไตรมาสแรกครับในช่วงเวลาการฝากคันเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นดูเรื่องของชีพจรความดันและก็ประเมินสุขภาพของทารกครับซึ่งการประเมินทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติมาโดยตลอดครับผม แต่อย่างที่สื่อมวลชนและทุกท่านทราบกันดีครับว่าพี่นุ่นเคยมีประวัติของการมีเนื้องอกในมดลูกมาก่อนแล้วเคยผ่าตัดเมื่อ5ปีที่แล้วก่อนหน้านี้ครับซึ่งนั่นเป็นความเสี่ยงและปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่ทางทีมแพทย์เองแล้วก็พี่นุ่นแล้วก็พี่หล,ลุยรับทราบข้อมูลแล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามเรื่องความเสี่ยงนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งเข้าสู่ไตรามาสที่3ครับ ซึ่งเป็นไตรมาสที่ใกล้คลอดแล้วเราติดตามถี่ขึ้นทุกสัปดาห์ครับผมโดยการประเมินน้ำหนักทารกประเมินทารกและการบีบตัวของมดลูกซึ่งการบีบรัดตัวของมดลูกในช่วงไตรมาสสุดท้ายซึ่งจากที่เราตรวจพบไม่มีความผิดปกติหรือมีการหดรัดตัวของมดลูกใดๆครับผมในระหว่างนั้นเราก็มีการ ประสานงานกับทีมโรงพยาบาลสมิตเวสสุขุมวิทครับ <c oughs> เพื่อวางแผนการคลอดอย่างที่พี่นุ่นเรียนแจ้งไปในช่วงวันที่24มกราคมที่ผ่านมาครับและเผื่อว่าจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่นปวดท้องเจ็บคันคลอดก่อนกำหนดพี่นุ่นสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมิตเวสุขุมวิทได้อย่างทันท่วงทีครับซึ่งก็ได้รับ การตอบรับจากโรงพยาบาลสมิติเวสสุขุมวิทได้เป็นอย่างดีครับผมจนกระทั่งในวันที่เกิดเหตุครับคือ10มกราคมที่ผ่านมาครับผมซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นระยะเวลาที่อายุคันยังไม่ครบกำหนดพี่นุ่นมีอาการเจ็บคันคลอดก่อนกำหนดแล้วก็ปวดท้องรุนแรงจนวูบเกือบหมดสติครับผม ผมได้รับการประสานงานจากคุณหลุยส์ก็ต์ครับแล้วก็พี่หลุยส์โทรมาในวันนั้นผมก็รีบวางแผนแล้วก็ประสานงานกับทีมของโรงพยาบาลสมิติเวสุขุมวิทเพื่อให้มารับตัวโดยฉุกเฉินซึ่งตอนนั้นเองทางทีมโรงพยาบาลสมิติเวสุขุมวิทก็เข้ามารับการรักษาในระยะวิกฤตนั้นได้อย่างทันท่วงทีเลยครับ ลำดับต่อไปหลังจากนี้นะครับเพื่อให้เป็นมาตรฐานในการรักษาแล้วก็การวางแนวทางในการรักษาผู้ป่วยในระยะวิกฤตผมขออนุญาตให้ทางทีมสูตินารีแพทย์นะครับของโรงพยาบาลสมิติเวสขุมวิทเป็นคนถแถลงแล้วก็ชี้แจงในประเด็นของภาวะฉุกเฉินให้สื่อมวลชนได้ฟังนําโดยท่านอาจารยา์ปานวาดนะครับเป็นผู้ดูแลพี่นุ่นในช่วงระยะวิกฤตในช่วงนั้นขอกาบเรียนเชิญครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อแพทย์ญิงป้านวาดฐานอมรค่ะเป็นสูตินารีแพทย์นะคะเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ค่ะโดยที่คุณหมอนัดนะคะได้เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือในช่วงระหว่างที่ฝากครรภ์ค่ะคุณหมอนัดได้มีการประสานงานกับทางโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะเพื่อส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการดูแลรักษาระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ และในกรณีที่ถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นคุณนุ่นจําเป็นจะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลค่ะทางโรงพยาบาลได้มอบหมายให้หมอเป็นผู้ดูแลค่ะออและหมอจะขออนุญาตเล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในวันนั้นค่ะเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจตรงกันค่ะโดยในวันที่10มกรานะคะช่วงสายๆของวันนั้นค่ะ คุณหมอนัดได้โทรมาแจ้งว่าคุณนุ่นเนี่ยมีอาการปวดท้องมีอาการจุกแน่นทั่วทั่วท้องค่ะร่วมกับมีอาการวูบทางโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยประสานให้รถฉุกเฉินหรือรถ EMS นะคะรวมทั้งคุณหมอฉุกเฉินค่ะออกไปรับคุณนุ่นที่บ้านค่ะโดยคุณหมอฉุกเฉินที่ไปกับรถ EMS ได้โทรมาแจ้งค่ะว่าณขณะนั้นคุณนุ่นมีภาวะความดันลมปิดที่ต่ำมากค่ะ ความดันโลหิตอยู่ที่80-40มิลิเมตรประอดซึ่งถือว่าต่ำมากมีหัวใจที่เต้นเร็วมากๆค่ะ140ครั้งต่อนาทีและเริ่มมีอาการหายใจเร็วร่วมกับที่คุณหมอนัดเคยแจ้งก่อนหน้านี้ค่ะว่าคุณนุ่นเคยผ่าตัดนำก้อนเนื้อที่มดลูกออกทำให้มีแผลที่ตัวมดลูกค่ะเมื่อรวมจากประวัติที่ได้ทั้งหมดค่ะทังทีมเลยสงสัยว่าน่าจะมี ภาวะมดลูกแตกค่ะซึ่งทําให้เสียเลือดในช่องท้องมากและเป็นสาเหตุของความดันโลหิตที่ต่าลงค่ะทั้งทีมจึงได้เตรียมห้องผ่าตัดฉุกเฉินค่ะเตรียมทีมคุณหมอผ่าตัดเตรียมทีมคุณหมอเด็กแล้วก็คุณหมอดมยาค่ะเพื่อให้การรักษาอย่างทันท่วงทีทันทีที่คุณนุ่นมาถึงค่ะเมื่อคุณนุ่นมาถึงที่โรงพยาบาลค่ะเราได้พาคุณนุ่นไปยังห้องผ่าตัดเลยเพราะคิดว่า ยังไงก็ตามจะต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งดวง่วนค่ะและก่อนนั้นเนี่ยเราได้ทำอันตรซาวค่ะเพื่อประเมินสัญญาณชีพของทารกในครรภ์และณตอนนั้นเนี่ยเราตรวจไม่พบสัญญาณชีพของทารกในครรภ์แล้วค่ะแต่เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจที่จะผ่าตัดเพื่อให้การรักษาแล้วก็เซฟชีวิตขอ,ของแม่ไปก่อนค่ะณตอนนั้นเนี่ยเราได้ทำการผ่าตัดค่ะคลอด ทารกออกมาค่ะเราพบว่ามีเลือดออกในช่องท้องปริมาณมากค่ะเมื่อตรวจที่ตัวมดลูกดูค่ะพบว่ามีแผลขนาดใหญ่ค่ะเป็นแผลปล่แตกที่บริเวณด้านหลงของมดลูกค่ะซึ่งมีเลือดออกจากบริเวณนั้นทําให้อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทําให้มีเลือดออกในช่องท้องปริมาณมากแล้วก็ทําให้เกิดความดันโลหิตต่ำค่ะ ทั้งทีมก็ได้ทำการเย็บซ่อมตัวมดลูกที่ฉีกขาดค่ะใช้เวลาในห้องผ่าตัดประมาณ3ชั่วโมงค่ะก็สามารถาหยุดเลือดที่ออกจากแผลได้ค่ะรวมทั้งทีมคุณหมอดมยาค่ะก็ได้ให้เลือดแล้วก็สารน้ำปริมาณมากเพื่อรักษาสัญญาณชีพให้คงที่ค่ะจนณจุดนั้นเนี่ยสัญญาณชีพทุกอย่างก็พละยะวิกฤตค่ะ แต่เนื่องจากว่ามีการเสียเลือดในปริมาณมากค่ะคุณนุ่นยังจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาต่อในห้อง ICU หรือว่าหอผู้ป่วยวิกฤตนะคะเพื่อให้เลือดหยากต่อเนื่องค่ะแล้วก็เพื่อเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนจากการให้เลือดในปริมาณมากค่ะโดยหลังจากนั้นเนี่ยเราพบว่าคุณนุ่นมีอาการน้ำท่วมปอดซึ่งเกิดจากการที่ได้รับเลือดแล้วก็สารน้ำในปริมาณมากค่ะ จึงยังไม่สามารถถอดท่อช่วยหายใจได้ณนะขณะนั้นก็มีทีมแพทย์สหาสหาขาวิชาชีพค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ICU นะคะคุณหมอโรคปอดคุณหมอโรคเลือดแล้วก็คุณหมอโรคติดเชื้อค่ะเป็นทีมเดียวกันในการให้การดูแลรักษาคุณุูนในวันนั้นค่ะจนสัญญาณชีพทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ภาวะน้ำท่วมปอดดีขึ้นแล้วก็สามารถนำท่อช่วยหายใจออกด้วยได้ค่ะซึ่งใช้เวลารักษาใน ICU ประมาณ4วันค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพุก็ยังจะต้องได้รับการรักษาต่อเนื่องเพื่อฟืน้นฟูร,ร่างกายในโรงพยาบาลค่ะโดยรวมเนี่ยุได้รับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลาทั้งหมด6วันค่ะแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ค่ะก็เรื่องทุกอย่างก็เป็นแบบนี้ค่ะ ก็เกือบไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยกัพี่แบบนี้แล้วเนาะส่วนสาเหตุแล้วก็เหตุผลก็มาจากมดลูกแปลกเน,ะนาะหมอก็จากที่เคยผ่าตัดมาค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่แบบให้กำลังใจตั้งแต่เมื่อวานละแบตเตอรี่ทำรองทำงานหนักมากเลยเพราะว่าแบบทุกคนไม่ว่าจะข่าวเอยทุกคนก็ ส่งทาง DM ทั้งไลน์มาให้กำลังใจเราทั้งหมดเราไม่รู้จะตอบแทนพวกเนายังไงแล้วก็ต้องขอโทษที่เราไม่สามารถที่จะแบบตอบไลน์ตอบดีขอบคุณแต่เราเห็นทุกอย่างนะคะนุ่นไม่อยากให้ทุกคนเศร้าไปกับข่าวนี้เพราะว่ามันผ่านเวลามาแล้วแล้วก็ที่ผ่านม,ามันเศร้ามาพอแล้วแล้ววันนี้ที่เราแถลงข่าวจริงๆเราแค่อยากให้ทุกคนได้ได้ฟังความจริง แฟล์ที่มันเกิดขึ้นกับนุ่นไม่อยาก้ทุกคนไว้นั่งนะวันหนึ่งสองสามมาเกิดมาจากการตั้งคันเป็นแบบนี้แบบนี้มันมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเราแล้วก็มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดกับคนที่แบบตั้งคันในภาวะสุดท้ายใจมาสามทุกคนนะคะมันแค่มาแจ็คพอตที่เราก็ถือว่านี่ก็เป็นทางหอเรื่องหนึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้ แต่หลายคนที่เคยผ่าตัดเหมือนนุ่นให้ระวังตัวมากขึ้นแต่มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นหรอกแม,ม่หมอกับทุกคนเนาะสุดท้ายนุ่นว่าพี่ๆคงอยากถามว่าแล้วอนาคตนุ่นหลุ่ยจะเป็นยังไงต่อคือตอนนี้เราโฟกัสในเรื่องของสุขภาพนุ่นมากกว่าเพราะว่าจากที่เสียเลือดไปยเยอะเนาะนุ่นต้องฟื้นฟูร่างกายส่วนถ้าจะถามว่านุ่นอยากจะมีลูกกันอีกไหมมันยังมีความหวังอยู่ค่ะไม่ใช่ว่าวันนี้นุ่น จะไม่มีลูกแล้วนุ่นแค่คิดว่าจะเลือกจะมีหรือโฟกัสที่ชีวิตคู่ดีกว่าอะไรเงี้ยตอนนี้ยังให้คาตอบอะไรไี่ได้เนาะรู้แค่ว่าคนที่อยู่วันนั้นที่เป็นห่วงและรักนุ่นที่สุดก็น่าจะเป็นลุยเพราะว่าเขาต้องผ่านกันรับรู้ข้อมูลที่มันไม่รู้ว่าจะไปคู่หรือจะจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นให้เวลาเรา ให้กำลังใจเราผ่านจุดนี้ไปให้ได้แล้วนุ้นคิดว่ามันมันไม่นา่าแล้วค่ะเราเคยคืนนู่นเคยโซเชียลมาเยอะอะนุ้นว่าชีวิตเรามันมนต้องไปต่อได้เราจะกลับมามีรอยยิ้มและมีความสุขอีกครั้งแน่นอน,นะคะ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจริงๆต้องขอขอบคุณผู้รายการทางสมิติเวทด้วยนะคะที่ เป็นหัวทั้งนุ่นและหลหยคอยระเช็คตลอดเวลาแล้วก็ขอบคุณทีมแพทย์คุณหมอปันว่าแล้วก็ทุกๆคุณหมอเลยที่เฉพาะทางทีมของสี i ิติเวททุกคนที่ผุ่นนุ่นไม่รู้จะรอนไหมตั้งแต่ตั้งแต่ทีมคุณหมอไปจนถึงพยาบาลที่ดูแลนุ่นในห้องไอซียูดูแลนุ่นดีมากแล้วก็แบบทุกคนลุ้นไปกันนุ่นจริงๆขอบคุณมาก สุดท้ายก็คงจะต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่ให้กำลังใจเราเป็นเหมือนพี่น้องก,กันเนาะเราเจอกันเราก็ไม่คิดรลกว่าเราจะมาเจอกันใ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 นจุดนี้ในในโมเมนต์นี้ไม่มีใครอยากนี่น่าจะเป็นวันที่เห็นหน้าลูกด้วยสหมไปถูกไหมขอบคุณเอฟซีขอบคุณคนที่ ไม่รู้จักเราเลยแล้วก็ได้เล็กมาให้กําลังใจเราค่ะเราเห็นทูกข้อความเลยขอบคุณมากๆที่ให้กําลังใจเราแล้วก็ยุ่อยากวอนพี่ๆี่ทุกคนวอนสื่อชลทุกทุกคนที่ให้ความเห็นใจเรานิดน,นึงเนาะน้องไม่อยู่แล้วน้องไม่อยากให้พี่ๆีขึ้นรูปน้องไม่อยากเห็นรูปน้องมันสื่ออีกแล้วอะ เห็นแล่รูปเราก็พอก็ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็คอมเนต์ไม่มีอะไรแล้วพี่ๆน่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราฝากข่าวนี้กระจายบอกให้เป็นข้อมูลสำหรับทุกคนด้วยแล้วกันนะคะก็ขอบคุณมากๆวันนี้ก็จบการแถลงข่าวแต่เพียงข่านี้เนาะเดินทางปลอดภัยค่ะครับ คุณนคะค่ะค่ะขมเลยไมไม่มีอารมณ์ยิ้มเลยปะแคปไปเอาแล้วกันะขอบคุณแค่ะไปยังไยังนะคะโอ,อเค <laughs> <laughs> Thank you.